เมื่อสมัยพุทธกาลอุบาสิกาที่มีความสำคัญในพระพุทธศาสนา และพระพุทธเจ้าทรงยกย่องให้เป็นเอตทัคคะ หรือเป็นเลิศกว่าผู้อื่นในด้านต่างๆ มีจำนวนทั้งหมด10ท่าน อันได้แก่ ท่านที่10นางกาลีกุกันคริกา สตรีผู้ได้ยินธรรมะโดยบังเอิญ จนบรรลุโสดาบัน นางกาลีได้เกิดที่เมืองราชคฤห์ ต่อมานางได้ไปอยู่กับสามีที่กรุงกุกันครนคร ต่อมานางได้ตั้งครรภ์ เมื่อใกล้ถึงกำหนดคลอด นางจึงได้ย้ายมาอยู่กับบิดามารดาที่กรุงราชคฤห์ คืนหนึ่ง นางได้ยินเสียงคุยกัน จึงได้ไปแอบดู ก็ได้เห็นยักษ์สองตน คือสาตาคีรยักษ์ กับเหมวัตยักษ์กำลังยืนกล่าวพรรณนาพระคุณของพระรัตนตรัยอยู่ เมื่อนางกาลีได้ยินดังนั้น ก็ได้เกิดความเลื่อมใส จนได้บรรลุโสดาบัน โดยที่ยังไม่ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเลย ต่อมานางก็ได้คลอดบุตรโดยสวัสดิภาพ พระพุทธเจ้าทรงยกย่องนางกาลีกุกันคริกา ให้เป็นเอตทัคคะ หรือเป็นเลิศกว่าบุคคลอื่นในทางผู้เลื่อมใสตามเขา โดยอุบาสิกาทั้ง10คนที่ได้กล่าวมานั้น นับว่ามีบทบาทสำคัญที่ไม่อาจปฏิเสธได้ เพราะเป็นรากเหง้าแห่งความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน